ยินดีก็ต้อนรับสู่ช่องอินทิราชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาถ่ายเบิ่งยามกะบรรยากาศยามเช้า ของฟาร์ม ที่ขะน้อยอยู่ ตะเว็นกำลังขึ้นเด้อค่ะ ตอนนี้คือช่วงเวลาตีห้า อากาศอุ่นสบายดี แต่สวยๆจักหน่อยคงสิร้อนค่ะ อันนี้คือฟาร์มที่ขะน้อยอยู่เด้อ เนื้อที่สามร้อยห้าสิบเอเคอร์นะคะ อันนี้คือ ที่อยู่อาศัยคฤหาสน์ของนางเองนั่นแหละค่ะ ช่วงหน้าแล้งบ่ค่อยมีหยังถ่ายเบิ่งเนาะค่ะ เกือบเป็นสีน้ำตาลหมด ช่วงหน้าฝนสิมีหยังหลายๆอย่างถ่ายเบิ่งอยู่ค่ะ จะพยายามอัปโหลดลงเรื่อยๆ จะพยายามพัฒนาฝีมือเจ้าของไปเรื่อยๆ โล่งๆ ที่โล่งๆ บรรยากาศดีๆ อากาศบริสุทธิ์ ตะเว็นบ่ทันได้ได้ขึ้นเด้อค่ะเด้อ เห็นทางตะเว็นขึ้น ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจะมาอัปโหลดลงให้เบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะ ถ้าตอนตะเว็นขึ้นก่อน สวัสดีค่ะ